สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนกกับวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูนกไม่มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะคะ แต่เราจะมาเล่นเกมการบวกกันค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาใช้เทคนิคการฝึกฝน วันนี้เราจะฝึกฝนการบวกเลขกันนะคะ วันนี้คุณครูนกนะคะ ก็จะมาให้เด็กๆเล่นเกมหาผลบวกกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เตรียมสมอง เตรียมมือของเด็กๆให้พร้อมแล้วเราจะไปเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะ ไปกันเลย วันนี้คุณนกมีเกมการบวกที่สนุกๆมาให้เด็กๆเล่นกันนะคะ โดยที่คุณครูนกจะให้โจทย์ แบบนี้ขึ้นมาปุ๊บ คุณครูนกจะเริ่มจับเวลา และเมื่อหมดเวลาเด็กๆก็จะมาตอบกันนะคะ เด็กๆต้องตอบให้ได้ภายในเวลาที่ครูนกกำหนดนะคะเอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลย โจทย์ข้อนี้ก็คือ 0 บวก 2 เท่ากับจำนวนใด หรือว่า 0 รวมกับ 2 เท่ากับจำนวนใด เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ครูนกจับเวลา หมดเวลาแล้วค่ะ ทีนี้เด็กๆได้คำตอบหรือยังคะว่า 0 บวก 2 เท่ากับจำนวนใด คำตอบก็คือ 2 นั่นเอง เราจะนับต่อจาก 0 ไปอีก 2 เด็กๆจะชูนิ้วขึ้นมา 2 ใช่ไหมคะ นับต่อจาก 0 ไปอีก 2 0 แล้ว 1 2 นั่นเอง คำตอบก็คือ 2 นะคะ หรือจำเทคนิคที่คุณครูนกบอกได้ไหมคะว่าไม่ว่า 0 จะบวกกับจำนวนอะไร เราก็จะได้จำนวนนั้น ก็คือ 0 บวกกับจำนวน 2 ก็จะได้ 2 นั่นเอง ไปที่ข้อต่อไปกันเลย ข้อนี้โจทย์ก็คือ 2 บวก 4 เท่ากับจำนวนใด 2 บวก 4 เท่ากับจำนวนใด 2 รวมกับ 4 เท่ากับเท่าไหร่คะคุณนกจับเวลา หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบข้อนี้คืออะไรคะเด็กๆ 2 บวก 4 เท่ากับจำนวนใด เราเอา 2 มารวมกับ 4 จะได้จำนวนเท่าไหร่ เราจะนับต่อจาก 2 ไปอีก 4 เราจะชูนิ้วขึ้นมา 4 นับต่อจาก 2 ไปอีก 4 2 แล้ว 3 4 5 และ 6 นั่นเอง เด็กๆตอบเหมือนกับคุณครูนกใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย ต่อไปนะคะ ไปดูที่ข้อต่อไปกันเลย โจทย์ข้อนี้ก็คือ 3 บวก 5 เท่ากับจำนวนใด 3 บวก 5 เท่ากับจำนวนใด ครูนกจับเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ3บวก5เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆนับต่อจาก3ไปอีก5ชูนิ้ว5เลย5นิ้วนะคะ3แล้ว4 5 6 7และ8มีใครตอบ8เหมือนคุณนกไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะต่อไปเราไปที่ข้อต่อไปกันเลย โจทย์ข้อนี้ก็คือ8บวก1เท่ากับจำนวนใด8บวก1เท่ากับจำนวนใดคุณนกจับเวลาแล้วนะคะเด็กๆ หลายๆคนตอบได้ง่ายมากเลยนับต่อจาก8ไปอีก1 8แล้วเป็น9นั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะต่อไปกันเลย7บวก2เท่ากับจำนวนใด7บวก2เท่ากับจำนวนใด นับต่อจาก7ไปอีก2 7แล้ว8และ9นั่นเองนะคะ ทีนี้เด็กๆได้คำตอบเหมือนกับคุณครูนกหรือเปล่าทีนี้ไปดูกันที่ข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อนี้ โจทย์ก็คือ6บวก4เท่ากับจำนวนใด6บวก4เท่ากับจำนวนใดคุณนกจับเวลา หมดเวลาทีนี้เด็กๆคะ6บวกกับ4เท่ากับจำนวนเท่าไหร่คะ นับต่อจาก6เลยเด็กๆนับต่อจาก6ไปอีก4เลยนะคะ คำตอบก็คือ10นั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะต่อไป ข้อนี้ก็คือ5บวก2เท่ากับจำนวนใด5บวก2เท่ากับจำนวนใดคำตอบก็คือ ติ๊กตอกติ๊กตอกเด็กๆคิดเลยนะคะ5บวก2เท่ากับ7นั่นเอง เก่งมากๆเลยทีนี้ข้อต่อไปเลยนะคะ1บวก7เท่ากับจำนวนใด1บวก7เท่ากับจำนวนใด เด็กๆหาคำตอบได้เลยค่ะ คำตอบของข้อนี้ก็คือ8นั่นเอง1นับต่อไปอีก7หรือว่าเด็กๆจะนับต่อจาก7ไปอีก1ก็ได้นะคะต่อไปข้อต่อไปกันเลย 8บวก2เท่ากับจำนวนใด 8บวก2เท่ากับจำนวนใด เด็กๆเริ่มหาคำตอบได้เลยค่ะ นับต่อจาก8ไปอีก2หมดเวลาแล้วคำตอบก็คือ10นั่นเอง ต่อไปเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้วคุณนกไม่จับเวลานะคะ5บวก1ง่ายใช่ไหมล่ะคะ เท่ากับจำนวนใด5บวก1นับต่อจาก5ไปอีก1 5แล้ว6นั่นเอง ง่ายใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆทุกคน วันนี้เราก็ได้เล่นเกมหาผลบวกง่ายๆแสนสนุกไปแล้ว เด็กๆคิดว่าการบวกง่ายใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบวกที่จะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหา เรื่องการหาผลบวกคุณนกก็สอนเรื่องการสลับที่ของการบวกไปแล้ว เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะ คุณครูนกก็จะมาเริ่มสอนการลบ แล้วเมื่อเราเรียนเสร็จคุณครูนกก็จะมีเกมการลบสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นกันนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการบวก เด็กๆอย่าลืมนะคะ ฝึกฝนให้เยอะๆ ฝึกทักษะให้มากๆ เพื่อเด็กๆจะได้เก่งคณิตศาสตร์มากขึ้นนะคะเอาละค่ะ วันนี้สำหรับคลิปนี้คุณครูนกก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ